หลานชายสารภาพแล้วฆ่ายัดถังน้าสาวตัวเองเล่านาทีเหี้ยมเอาศพไปซุกในเมรุ เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม เมื่อเวลา 14 นาฬิกาพลตำรวจเอกธวัชชัย พงษ์วิวัฒน์ชัย รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เปิดเผยหลังลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนว่า หลังคุมตัวน้องชายและหลานชายของนางอาคอนอายุ 59 ปี ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยมาสอบสวน ตั้งแต่เย็นวานนี้ ล่าสุดนายธนินอายุ 35 ปี หลานชายของผู้ตายยอมรับสารภาพแล้วว่าเป็นคนลงมือฆ่าน้าสาวของตัวเอง โดยนายธนินอ้างว่าในวันเกิดเหตุได้เสพยาบ้าอยู่ในบ้านจนเมายา เป็นจังหวะที่นางอาคอนเข้าไปหาที่บ้าน และได้กล่าวว่าตักเตือน เวลานั้นตนเกิดอาการหลอน คิดว่าเป็นคนแปลกหน้าที่เข้ามาและท้าทายให้ตนไปทำร้าย จึงปรี่เข้าไปทำร้ายชกต่อยอยู่นาน จนนางอาคอนล้มฟุบหมดสติไป เมื่อเห็นว่าไม่ฟื้น จึงนำร่างของนางอาคอนใส่ในถังพลาสติกสำหรับใส่ยาฆ่าแมลงที่อยู่ในโรงเก็บของ และนำไปวางในรถเข็นพ่วง ลากไปซ่อนไว้ในเมรุ จนมีผู้พบศพ โดยทั้งหมดตนทำเพียงลำพัง น้องชายของนางอาคอนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยไม่เกี่ยวข้อง